คาถาเรียกเงิน หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เทพเจ้าแห่งที่ราบสูง น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันทางช่องไลสาระกันอีกเช่นเคยครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง เป็นหนี้เยอะภาวนาสามจบ คาถาเรียกเงิน หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ท่านผู้ฟังครับหลังจากที่หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ได้มรณภาพไป ทำให้เรื่องราวของท่านเป็นที่กล่าวขวัญกันมากมาย วันนี้น้อมนำเสนอธรรมะขององค์หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ที่ท่านได้ฝากไว้ให้กับลูกศิษย์ลูกหา หลายต่อหลายท่านจะรู้จักชื่อเสียงของหลวงพ่อคูณ ผ่านวัตถุมงคลต่างๆ แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าท่านผู้นี้เป็นใคร เป็นนักปฏิบัติธรรม เป็นพระนักเผยแพร่คำสอนเอาไว้มากมาย และแต่ละคำสอนก็เป็นที่ลึกซึ้งกินใจ สะท้อนให้เรามีสติจนได้ฉายาว่า ปราชญ์เทพเจ้าแห่งที่ราบสูง ท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้แล้วยังมีพระคาถาที่หลายต่อหลายท่านนำไปท่องแล้วเกิดปาฏิหาริย์กับตัวเอง อย่างเช่นคาถาแคล้วคลาด หรือคาถาเรียกเงิน ถือว่าเป็นคาถายอดฮิตของเหล่าลูกศิษย์เลยก็ว่าได้ คาถาแคล้วคลาด ให้ภาวนาสามจบ ตั้งนะโมสามจบ น้อมจิตถึงคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ แล้วภาวนาว่าพุทธังนบไกลเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติธัมมังนบไกลเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นบไกล เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ และให้ภาวนาต่อด้วยคาถาเรียกเงิน พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา วินาศสันติ ท่านผู้ฟังครับ นอกจากพระคาถาที่หลวงพ่อคูณให้มันภาวนาสวดทุกวัน ท่านยังได้ฝากคติธรรมคำสอนให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ไว้เตือนสติไว้ใช้ในการดำรงชีวิต คติธรรมที่เป็นที่กล่าวขวัญและคุ้นหูกัน ก็คืออนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเป็นความทุกข์ อนัตตาไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา สักแต่ว่าเป็นรูปเป็นนาม จึงมิใช่ของเราและของเขา และท่านได้ให้แนวทางในการเจริญสติห้าประการคือ พิจารณาว่าความเกิดเป็นเรื่องธรรมดา หาล่วงพ้นความเกิดนี้ได้ พิจารณาว่าความแก่เป็นเรื่องธรรมดา หาล่วงพ้นความแก่นี้ได้ พิจารณาว่าความเจ็บเป็นเรื่องธรรมดา หาล่วงพ้นความเจ็บนี้ได้ พิจารณาว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดา หาล่วงพ้นความตายนี้ได้ พิจารณาว่าเรามีกรรมเป็นเรื่องธรรมดา เรามีกรรมเป็นของตนเอง เราทำความดีจักได้ดี เราทำความชั่วจักได้ชั่ว คนเราเมื่อมีเมตตาให้กับผู้อื่น ผู้อื่นเขาก็จะให้ความเมตตาตอบสนองต่อเรา ถ้าเราโกรธเขา เขาก็จะโกรธเราตอบเช่นกัน ความเมตตานี้แหละคืออาวุธที่จะปกป้องตัวเราเองให้ไปได้ตลอดรอดฝั่ง เป็นอาวุธที่ใครๆจะนำเอาไปใช้ก็ได้ จัดว่าเป็นของดีนักแล ท่านผู้ฟังครับ สำหรับการปฏิบัติธรรมและการเจริญธุดงค์ของหลวงพ่อคูณนั้น ในครั้งหนึ่ง หลวงพ่อคูณเริ่มจาริกธุดงค์ออกจากวัดถนนหักใหญ่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา มุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคาย เส้นทางธุดงค์ของหลวงพ่อคูณ ยึดเอาแนวชายดงชายเขา อันเปล่าเปลี่ยวเป็นเส้นทางโคจร จะหยุดยั้งปักกลดบำเพ็ญธรรม ก็ถือเอาทำเลชัยภูมิ ซึ่งห่างไกลชุมชนหมู่บ้านพอสมควร หลวงพ่อคูณได้เดินเท้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจังหวัดหนองคาย จากนั้นก็อาศัยเรือข้ามแม่น้ำโขงไปขึ้นยังฝั่งลาว และได้ปักกลดบำเพ็ญธรรมตามทางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าพรรษา จึงได้จำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งในนครหลวงเวียงจันทร์ หลังจากออกพรรษาแล้ว หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธ ได้อำลาเจ้าอาวาสผู้มีเมตตาออกเดินทางธุดงค์ต่อไป และยังไม่คิดจะกลับเมืองไทย เนื่องจากพอใจในสภาพแวดล้อมทั่วไปของแผ่นดินลาว ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาอันรื่นรมเหมาะสมต่อการเจริญธรรม ขจัดกิเลสให้เบาบางไปจนถึงสูญสิ้นในที่สุดหลวงพ่อคูณจาริกธุดงค์ไปเรื่อยๆ หากพบหมู่บ้านก็พอได้อาศัยโคจรบิณฑบาต หากไม่พบพานหมู่บ้านก็เท่ากับอดอาหารในวันนั้นโดยปริยาย แต่มิได้ทำให้เดือดร้อนวุ่นวาย เพราะจิตของท่านสะอาดเบิกบานอยู่ด้วยธรรมะตลอดเวลา จากเวียงจันทร์หลวงพ่อคูณจาริกไปจนถึงเมืองหลวงพระบาง และได้จำพรรษาที่นครหลวงพระบางอีกหนึ่งพรรษา ครั้นออกพรรษาแล้วก็ออกธุดงค์จากเหนือล่องลงมาทางใต้ของประเทศลาว กระทั่งข้ามเขตเมืองผาเลน ห่างจากเมืองผาเลนไปไม่ไกลนัก มีทิวเขาโอบล้อมทอดตัวสลับซับซ้อนอยู่ด้านหนึ่ง เมื่อหลวงพ่อคูณจาริกผ่านไปเชิงเขาก็มีถ้ำแห่งหนึ่ง ดูรื่นรมสงัดเงียบเป็นที่น่าพอใจ ไม่ไกลจากถ้ำมีธารน้ำใส พออาศัยใช้เป็นน้ำสงน้ำดื่มได้สะดวก และที่ตีนเขามีหมู่บ้านหลายหลัง ชาวบ้านเหล่านั้นก็แสดงความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ในคืนนั้นหลวงพ่อคูณเข้าไปอาศัยถ้ำใหญ่แห่งนั้นเป็นที่บำเพ็ญเพียรด้วยความรู้สึกปลอดโปร่งเป็นที่น่าพอใจ เพราะอากาศภายในถ้ำไม่อับชื้น มีกระแสลมไหลผ่านวนเวียนตลอดเวลา ตราบจนกระทั่งได้เวลารุ่งอรุณ หลวงพ่อคูณสะพายบาตรเรียบร้อยก็ออกจากบริเวณหน้าถ้ำลงมาตามทางเล็กๆซึ่งคดเคี้ยวและลาดชันมาจนถึงทางแยกลง ทางที่ทอดลงไป ยังหมู่บ้านตีนเขาจึงตัดสินใจไปทางซ้าย เส้นทางเส้นนี้อ้อมภูเขาลาดชันลงไป แต่ทางเดินออกจะรกร้างด้วยหญ้าและวัชพืชคุมหน้าดินค่อนข้างหนา หลวงพ่อคูณเริ่มสังเกตเห็นว่าทางที่ท่านเดินผ่านไปนั้นกว้างขึ้นเรื่อยๆกระทั่งไปบรรจบที่ราบกว้างมีเงาตะคุ่มของก้อนอิฐเก่าๆซึ่งทลายลงมาละเกะละกะและมีซากกำแพงปลักหักพังเป็นส่วนๆอยู่ในบริเวณนั้น และแล้วความคิดซึ่งไม่แน่ใจว่ามาผิดทางก็พลันหมดไป เมื่อแลไปข้างหน้าชาวบ้านหญิงชายหลายคนยืนถือขันข้าวและถาดใส่อาหารรอใส่บาตรอย่างเงียบๆอยู่ข้างทางเดิน หลวงพ่อคูณจึงเดินเข้าไปด้วยอาการอันสำรวมสายตาทอดต่ำเพียงมองเห็นไปแค่สามสี่ก้าวหลวงพ่อคูณเปิดฝาบาตรรับข้าวและกับข้าวซึ่งห่อด้วยใบตองเล็กๆไปจนสุดแถวแล้วท่านก็เดินกลับด้วยอาการอันสำรวมขณะที่เดินย้อนกลับขึ้นภูเขา หลวงพ่อคูณยังมีข้อสะกิดใจสงสัย อยู่อีกประการหนึ่งว่าทำไมชาวบ้านที่นำอาหารมาใส่บาตรจึงเงียบเชียบกันเหลือเกินตลอดเวลาที่ท่านเดินผ่านไม่มีใคร พูดคุยหรือสนทนากันเลย ซึ่งออกจะผิดวิสัยธรรมชาติของสังคมหมู่มาก ทำให้บรรยากาศดูน่าสงัดวังเวงจนบอกไม่ถูก หลังจากที่ท่านฉันอาหารเสร็จ ได้นำเศษอาหารที่เหลือจากการฉันนำไปกองไว้บนก้อนหินเพื่อให้ทานแก่สัตว์ตัวเล็กๆ คราวนี้รู้สึกแปลกใจที่เศษอาหารที่ท่านวางกองไว้บนก้อนหินมิได้บกพร่องหายไปไหนเลย แสดงว่าไม่มีสัตว์เล็กๆเข้ามากินแม้แต่ตัวเดียว ซึ่งเรื่องเช่นนี้เป็นเรื่องแปลกประหลาด เพราะตลอดเวลาที่ท่านจาริกธุดงค์หากมีเศษอาหารเหลือจากการฉัน สัตว์เล็กๆจะเข้ามากินจนหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย แต่สำหรับครั้งนี้แม้แต่มดตัวเล็กๆก็ยังไม่มาตอมเสียด้วยซ้ำ เช้าวันต่อมาก่อนออกบิณฑบาตหลวงพ่อคูณแวะไปดูเศษอาหารและเศษกับข้าว เพราะกลัวจะบูดเน่า ปรากฏว่าหายหมดไปเกลี้ยงไม่เหลือเลย ประหนึ่งว่าเศษอาหารนั้นหายวับไปเฉยๆ หลวงพ่อคูณเจริญกรรมฐานอยู่ที่ถ้ำผาเลน สามถึงสี่ วัน ชาวบ้านตีนเขาหลายคนก็ขึ้นมาหาหลวงพ่อถึงที่ถ้ำด้วยความเป็นห่วง เพราะตั้งแต่ท่านมาอยู่ถ้ำผาเลนไม่เคยลงไปรับบิณฑบาตที่หมู่บ้านเลย ทั้งทางที่รับนิมนต์ของชาวบ้านไว้แล้ว หลวงพ่อคูณบอกว่าได้ลงไป บิณฑบาตที่หมู่บ้านทุกๆวันไม่เคยเว้นแม้แต่วันเดียว ทำไมชาวบ้านจึงกล่าวหาว่าท่านไม่ไปรับบิณฑบาต ชาวบ้านพากันงุ่นงงสงสัย ชาวบ้านสอบถามว่าหลวงพ่อครับ หลวงพ่อลงจากเขาไปทางทิศไหน หลวงพ่ออธิบายว่าออกจากถ้ำแล้วก็เดินไป ตามทางเรื่อยๆ พอถึงทางแยกก็เลี้ยวซ้ายเป็นทางอ้อมภูเขาไป ชาวบ้านพอรู้ว่าหลวงพ่อคูณไปทางไหน พวกเขาก็พูดแทบจะพร้อมๆกันว่าหลวงพ่อไปบิณฑบาตกับผีเสียแล้ว หลวงพ่อครับ อ้อมภูเขาไปนั้นคือทางไปเมืองร้างมาตั้งแต่โบราณกาลไม่มีผู้ใดอาศัยแม้แต่คนเดียว ชาวบ้านตีนเขายังไม่กล้าก้ำกลายเข้าไปในเมืองร้าง เพราะเคยมีคนไปเจอภูตผีปีศาจที่เมืองร้างมาแล้วครับ หลวงพ่อคูณรับฟังเรื่องราวซึ่งท่านไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมื่อพวกชาวบ้านเล่าความจนหมดท่านก็หัวเราะฮึฮึบอกกับทุกคนว่าเป็นบุญของผีเมืองร้างที่ได้ใส่บาตรพระซ้ำยังช่วยต่อชีวิตพระไปได้หลายมื้อ จะว่าไปแล้วข้าวปลาอาหารของผีนี้มันก็แซ่บหลายอยู่ท่านผู้ฟังครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เป็นที่น่าอัศจรรย์แก่พี่น้องชุมชนชาวลาวตั้งแต่นั้นมาพี่น้องชุมชนชาวลาวก็ให้การอุปถัมภ์บำรุงจนหลวงพ่อคูณได้อำลาและเดินทางกลับสู่ประเทศไทย อย่างไรก็ตามแม้องค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธท่านจะมรณภาพไปแล้วแต่สิ่งที่ท่านทิ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นคำสอนหรือวัตถุมงคลต่างๆแต่ท่านก็ได้เตือนและคอยบอกกับเราลูกศิษย์เสมอว่าหากห้อยวัตถุมงคลของท่านเต็มคอแต่ใจไม่เป็นธรรมหากห้อยวัตถุมงคลของท่านเต็มคอแต่ไม่เคยกราบไหว้พ่อแม่ไม่เคยกราบไหว้พระสงฆ์องค์เจ้าพระที่ห้อยคอก็ช่วยไม่ได้และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ฝากทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ